สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาเรียนเรื่องกราฟแสดงคำตอบของอสมการ นักเรียนคะ นักเรียนจะเห็นว่า การเขียนกราฟแสดงคำตอบของอสมการนะคะ นักเรียนได้เรียนเรื่องการเขียนกราฟแสดงจำนวนไปแล้ว ทีนี้เราจะมาดูคำตอบของอสมการ อย่างเช่นข้อนี้ x บวก5มากกว่า8 x บวก5มากกว่า8ถามว่า x คือเท่าไหร่ ถ้านักเรียนดูจากตรงนี้นะคะ x บวก5มากกว่า8 x จะมีค่าเป็นเท่าไหร่คะ จำนวนที่บวกกับ5แล้วมากกว่า8ก็ต้องเริ่มจาก4แต่ทีนี้ด้วยความที่เป็นสมการอสมการเราก็จะได้ว่า x 5จากที่บวกอยู่นะคะเราจะย้ายมาฝั่งนี้5จากที่บวกอยู่ย้ายมาเป็นลบ ดังนั้น x มากกว่า3 8ลบ5เหลือ3จะได้ว่า x มากกว่า3ทีนี้นักเรียนต้องมาลงอสมการลงในกราฟ ในเมื่อเราบอกว่า x มากกว่า3 x มากกว่า3 3อยู่ตรงไหน3อยู่ตรงนี้ค่ะ ทีนี้ ถ้ามันบอกว่า x มากกว่าหรือเท่ากับ3จะกลายเป็นวงกลมทึบแต่เขาใช้สัญลักษณ์แค่ว่า x มากกว่า3ดังนั้นก็กลายเป็นวงกลมโปร่งแล้วก็ลากเส้น ลูกศรมาฝั่งที่มากกว่า3นั่นเอง ดังนั้น x จะเป็นจำนวนที่เป็นไปได้คือตั้งแต่4 5 6 7 8เป็นต้นไปนะคะ นักเรียนลองไปดูข้อที่2ค่ะ ยกกำลัง x ยกกำลัง2น้อยกว่าหรือเท่ากับ16คำว่ายกกำลัง2หมายความว่ามี x 2จำนวนคูณกัน ก็คือ x คูณ x ทีนี้ จำนวน2จำนวนที่คูณกันแล้วได้16คืออะไร จำนวน2จำนวนที่คูณกันแล้วได้ผลลัพธ์เป็น16คือ4คูณด้วย4หรือ4ยกกำลัง2นั่นเอง ดังนั้นนะคะ x 1ตัวมีค่าน้อยกว่าหรือเท่ากับ4 x น้อยกว่าหรือเท่ากับ4เราไปวงกลมที่เลข4เลข4อยู่ตรงนี้แต่มันมีคำว่าเท่ากับด้วย น้อยกว่าหรือเท่ากับดังนั้นวงกลมนี้จะกลายเป็นวงกลมทึบนะคะ เมื่อได้วงกลมทึบแล้วลากเส้นลูกศรไปฝั่งที่น้อยกว่า4นั่นเองแปลว่า x น้อยกว่าหรือเท่ากับ4ก็ตั้งแต่เริ่มตั้งแต่4ไปจนถึง0และเป็นจำนวนติดลบไปเรื่อยๆนะคะ ต่อไปค่ะ มาดูข้อที่ 3 ข้อที่ 3 เขาบอกว่าเศษ3ส่วน 5x ลบด้วย 3 มากกว่า 0 นักเรียนก็ใส่เครื่องหมาย มากกว่าไว้เหมือนเดิม จำนวนแรกที่เราจะทำให้ ไปอยู่อีกฝั่งหรือย้ายไปอีกฝั่งก็คือลบ3ดังนั้นนะคะเศษ3ส่วน 5x ยังอยู่เหมือนเดิม แต่0ลบ3ที่อยู่ฝั่งซ้ายเป็นลบเมื่อย้ายมาอีกฝั่งจะกลายเป็นบวก3ทีนี้ เศษ3ส่วน 5x 3x เราจะย้าย 5x ก่อนนะคะ 5x ถ้าอยู่ฝั่งนี้นะคะ เป็นการหาร เมื่อย้ายมาอีกฝั่งจะเปลี่ยนเป็น คูณ 5x อยู่ใต้เลข3ซึ่งอยู่ในตำแหน่งของการหารเมื่อย้ายมาอีกฝั่งเปลี่ยนเป็นคูณนะคะ3คูณ5เป็น15เครื่องหมายมากกว่ายังอยู่คงเดิมทีนี้ 3x 3 กับ x คูณกันอยู่ เราจะย้าย 3 ออกเมื่อย้ายจากคูณเปลี่ยนมาเป็น หารนั้น x มากกว่า15หารด้วย3เหลือ5ค่ะ เราก็ไปเขียนที่กราฟ x มากกว่า5เนื่องจาก x มันมากกว่า5ดังนั้นเราเริ่มจาก0มันก็จะเยอะไปเราเริ่มจาก3ก็ได้3 4 5 6แล้วเราก็ไปวงค่ะ x มากกว่า5 5อยู่ตรงไหน5อยู่ตรงนี้ มากกว่าไม่มีเครื่องหมายเท่ากับแปลว่าเป็นวงกลมโปร่ง แล้วขีดลูกศร ดังนั้นตั้งแต่6 7 8คือคำตอบของสมการนะคะ นักเรียนลองมาดูตัวอย่างข้อสุดท้าย นักเรียนจะเห็นว่าฝั่งซ้ายเป็นลบ6ดังนั้นเราวงกลมที่ลบ6ค่ะ แต่ลบ6นี้มี เครื่องหมายเป็นเครื่องหมายน้อยกว่าหรือเท่ากับดังนั้นเป็นวงกลมทึบ ฝั่งขวาเป็น1แต่ฝั่งขวาเป็นเครื่องหมายน้อยกว่าเฉยๆดังนั้นเป็นวงกลมโปร่ง x อยู่ระหว่างลบ6ไปถึง1นี่นะคะ แล้วก็ขีดเส้นเชื่อมแบบนี้ค่ะ นักเรียนลองพิจารณาคำตอบดูนะคะ